อ่า นี่ให้ดูระบบหน่วง อ่า ให้ดูที่ฝาข้างก่อน นี่ครับ ระบบหน่วงปกติเนี่ยแม่เหล็กมันจะอยู่ข้างนอกใช่ไหมตัวนี้เขาเปลี่ยนเป็นข้างในอย่างนี้แล้วเห็นไหม คือแม่เหล็กจะย้ายไปอยู่ข้างในนะครับผมเพื่อดูดกับตัวนี้เลย ตัวถ้วยอย่างนี้นะครับ นี่ให้เป็นระบบถ้วยแบบนี้มาเลยนะ ชื่อหน่วงนะครับเขาชื่อว่า เอส เอฟ วี นะครับ Magnetic System นะ ตัวนี้เป็นระบบหน่วงตัวใหม่ของทางลินนะครับผม สวัสดีครับวันนี้อยู่กับแอดมินลิมนะครับผมวันนี้ครับแอดมินมากับรอกตัวหนึ่งนะครับที่น่าใช้มากเลยนะ ตัวนี้อยากจะแนะนำมากเลยกับเจ้า LINL4 BOROS นะครับกับ Lin เวอร์ชันสามนั่นเองนะครับผมนี่เขาจะเขียนไว้เลยนะว่าเป็น Lin เวอร์ชันสามนี่ วี สาม อย่างนี้เลยนะ ชื่อรุ่นว่า Boros นะครับผมเป็นรอกจากทางบริษัท เอส เอ็น อาร์ Tackle Sport นะครับตัวนี้ลินนะครับออกมาด้วยกันทั้งหมดสามรุ่นนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สามนะมารอบนี้นี่ถือว่าเปิดตัวแบบว่าสเปคแบบ เทียบกับราคานะน่าใช้มาก ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับผมเดี๋ยวเรามาไล่สเปคดูกันว่าได้อะไรบ้างนะครับราคานี้ตัวนี้นะครับจาก body สีดำนะครับผมเปลี่ยนเป็น body สีเทาแบบนี้เลยนะ
Wow.
อ่าเป็นสีเทาเงินแบบนี้เลยนะครับผมตัดกับ spool ตื้นสีแดงนะครับคอนเซปต์เขานะครับรอบนี้นะครับจะมาในคอนเซปต์ที่เป็น body compact นะครับผมจะเป็นรอกแนวฟิตเนสนะครับรอกไฟเนสคือเป็นรอกสำหรับงานเหยื่อเบาโดยเฉพาะเลย body เขาจะเล็กกระทัดรัดแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวแขนแต่งเนี่ยก็จะเป็นแขนคาร์บอนนะครับนี่ ประมาณนี้เลยแขนคาร์บอน knob ก็คาร์บอนครับผมมาในโทนสี เทาแดงแบบนี้ Star Drag ก็แดงนะครับผมที่ที่สำคัญทรง Star Drag ถูกใจมากคือแบบมันยาวนะครับผมเวลาเราเคาะมือเดียวเนี่ยเดี๋ยวแอดมินทำให้ดูเวลาเราเคาะมือเดียวเนี่ยคือมันเกี่ยวง่ายนะครับประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้เลยแล้วก็ตัวนี้นะครับ Star Drag มีคลิกเสียงนะครับผมปรับคอนก็มีคลิกเสียงนะครับ แล้วก็มีคลิกเสียงปลาลากด้วยตัวนี้ พอเพาะไพเราะอย่างนี้เลย ตัวเกียร์สายนะครับระบบเกียร์สายเป็นระบบถ้วยแบบนี้นะครับผมทรงเพชรนะครับส่งสายได้ไกลนะตัวนี้วงในเป็นน่าจะเป็นเซรามิกนะครับมันจะช่วยลดแรงเสียดทานลดแรงเสียดสีนะส่งสายได้ไกลทนความร้อนนะครับตัวนี้นะครับมีทีเด็ดที่หน่วงเขาด้วยนะอย่างที่บอกครับรอบนี้ทำมาเป็นแบบว่าแนวรอกสไตล์ตีเหยื่อเบาที่แบบราคาเนี่ยพันห้าเก้าสิบแต่ได้ขนาดนี้เลยนะแล้วก็ระบบหน่วงเนี่ยเป็นระบบหน่วงแม่เหล็กทีเด็ดมันอยู่ข้างในแต่ให้ดูตรงนี้ก่อนตัวนี้นะครับตัวปรับหน่วงเนี่ยเขาดีไซน์มาเป็นอย่างนี้มันจะครอบเห็นไหมครับครอบตัวเลขนะสมมุติเราจะปรับไปที่สี่แล้วก็ปรับมาปุ๊บมันก็จะครอบเลขสี่แบบนี้เลยอ่าสวยงามประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับเปิดอย่างนี้ฝาข้างเราดันลงแล้วเราก็ดึง spool เขาออกมาตรงๆได้เลย ดึงช่วงแรกรอกมันจะแน่นหน่อยนะครับ ไม่ต้องบิดนะครับดึงออกมาตรงๆได้เลยแต่รอกเขาจะเปิดมามันจะแน่นๆ อ่านี่ให้ดูระบบหน่วงอ่าให้ดูที่ฝาข้างก่อนนี่ครับระบบหน่วงปกติเนี่ยแม่เหล็กมันจะอยู่ข้างนอกใช่ไหมตัวนี้เขาเปลี่ยนเป็นข้างในอย่างนี้แล้วเห็นไหม คือแม่เหล็กจะย้ายไปอยู่ข้างในนะครับผมเพื่อดูดกับตัวนี้เลยตัวถ้วยอย่างนี้นะครับ
Yes!
นี่ให้เป็นระบบถ้วยแบบนี้มาเลยนะชื่อหน่วงนะครับเขาชื่อว่า
Wow.
เอส เอฟ วี นะครับ Magnetic System นะตัวนี้เป็นระบบหน่วงตัวใหม่ของทางลินนะครับผมอ่าและที่สำคัญนอกจากจะปรับละเอียดได้ที่ตัวนี้แล้ว ยังปรับละเอียดได้ที่ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวดึงออกมาก่อน นี่ครับ spool ก็เป็น spool แกนสั้นแบบนี้เลยนะ อ่า แล้วก็นี่มันสามารถปรับละเอียดตรงนี้ได้ครับ ปรับระดับถ้วยนะครับ จะเห็นนะครับ ว่าจะมีอักษรเลขโรมันอยู่ เป็นหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะครับ ก็คือถ้าเราปรับเราก็แค่ดึงขึ้นนะอย่างนี้อ่ะ ดึงขึ้นปุ๊บ แล้วเราก็จะมีขีดเห็นไหมครับ มีขีดในกล้องเห็นใช่ไหมครับ จะมีขีดแบบนี้นะ ตัวนี้เราก็สามารถปรับไปที่ระดับสองได้ ระดับสามได้อย่างนี้เลย เนี่ยจะมีอันนี้สอง ระดับสาม ยิ่งเยอะก็จะยิ่งอ่าดูดกับตัวแม่เหล็กที่ฝาข้างเนี่ยมากขึ้นนะครับ จะทำให้ระบบหน่วงเนี่ยมันทำให้ตีแล้วไม่ฟู่นะ แต่ก็จะแลกกับระยะที่มันน้อยลงมานะครับ ประมาณนี้ เราก็สามารถที่จะปรับละเอียดได้สองจุดเลยนะ ถือว่าแบบทำมารอบนี้ราคานี้น่าใช้มากครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูที่กล่องกันว่ามีเขาให้อะไรมาบ้าง ตัวนี้ขออนุญาตประกอบกลับก่อน ชึบ ประมาณนี้ มาดูสเปคข้างกล่องกันก่อนครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกก็จะชื่อ Boros แบบนี้นะครับ เวอร์ชันสามอย่างนี้เลยนะ ตัวนี้เขาจะเป็นนี่เลย Best Signage Reel แปลว่าเป็นรอกที่ทำมาสำหรับงานตีเหยื่อเบาโดยเฉพาะนะครับ พวกเหยื่อที่ต่ำกว่า สาม กรัม ประมาณ หนึ่งจุดห้า กรัมขึ้นเนี่ยใช้ดี ตัวนี้ก็จะเขียนเลยนะครับว่าเป็น LINL โฟร์ เอส เอฟ วี นะครับ Magnetic System ก็คือระบบ ระบบหน่วงแม่เหล็กของเขานั่นเองนะครับ ตัวรอกนะครับ รอบเขาเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดต่อศูนย์ต่อหนึ่งนะครับ ประมาณนี้รอบเจ็ดนะครับ เป็นรอบกลางๆ ก็ใช้งานได้ทั่วไปครับผม แล้วก็ตัวนี้อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเป็นลินนะครับ มาทุกรุ่นนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวท็อปตัวถูกนะครับ มีให้สอง spool แบบนี้เลยนะครับ จะมี spool ตื้นที่ติดมากับรอกนะครับ แล้วก็จะมี spool ลึกข้างในเดี๋ยวเรามาแกะดูกัน แล้วก็น้ำหนักรอกเนี่ยร้อยสามสิบกรัมนะครับ น้ำหนักรอกนี่ถือว่าเบามาก เขาบอกเลยนะครับว่าตัวนี้เป็นคาร์บอน body แบบนี้นะครับ นี่เขาเขียนไว้เลยว่า body รอกเป็นคาร์บอน น้ำหนักเลยเบานะขนาดนี้เลยนะครับร้อยสามสิบกรัมเองนะถือว่าเบาหวิวเลยนะครับผมตัวนี้แบบว่าเคาะได้ทั้งวันตีได้ทั้งวันเนี่ยไม่เมื่อยเลยนะเหมาะกับสายเก็บเลยนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับกำลังเบรกเนี่ยให้มาทั้งหมด ห้า กิโลกรัมนะครับ ก็เล่นได้ทุกงานนะครับ พวกงานกระพงอะไรเงี้ย งานช่อนเนี่ยเล่นได้นะครับผม ลูกปืนนะครับยัดมาให้ถึง สิบบวกหนึ่งนะครับ แถมเป็นสแตนเลส ball bearing ด้วยนะ เป็นลูกปืนสแตนเลสทนทานน้ำเค็มนะครับผมประมาณนี้เลยนะ อ่าแล้วก็จะเขียนว่าเป็น compact body คือ body เล็กกระทัดรัดประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันครับว่าเขาให้อะไรมาบ้างโอ้พันห้าเก้าสิบนี่ถือว่าคุ้มเลยนะครับทำมารอบนี้ปกติทำมาทุกรอบเนี่ยก็ใช้ดีแล้วเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่แบบว่าใช้ดีเลยนะตัวนี้ แต่มารอบนี้ถือว่าพันห้าเก้าสิบจะให้คุ้มมากนะครับ นี่แล้วรอบนี้มีถุงให้อย่างนี้ด้วย โอ้โห เป็นถุงอย่างนี้เลยนะครับ สกรีนเลยนะครับว่า LINL โฟร์ นะครับ คือแบบพันห้าเก้าสิบคุ้มอ่ะไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเลยแม้กระทั่งถุงใส่รอกอะครับ แล้วก็มีตัวนี้ให้นะครับเป็น อ่าไดอะแกรมนะครับ สามารถสั่งอะไหล่ได้นะครับ กับบริษัทนี้เลย เอส เอ็น อาร์ Tackle Sport นะครับ ตัวนี้ก็จะมีพวกข้อมูลอะไรอย่างนี้ไม่สั่งอะไหล่นะครับผม แล้วก็ทีเด็ดนะครับ ก็คือให้สอง spool เหมือนกันครับ นี่ตัวนี้ มาลินทีไรนี่คือให้สอง spool ทุกรอบนะ ตัวนี้จะเป็น spool ทรงลึกนะครับผม แต่แต่แอดมินว่ามันจะกลางๆนะแต่ก็สามารถใส่สายที่เบอร์ใหญ่ และใส่ได้เยอะขึ้นนะครับ ประมาณนี้ ระบบหน่วงก็เช่นเดิมนะครับ เอส เอฟ วี ตัวนี้ก็มีถ้วยสามารถปรับได้เหมือนกัน เนี่ยพันห้าเก้าสิบได้ขนาดเนี้ยคุ้มไหมล่ะ โคตรคุ้มอะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับใครนะครับที่หารอกนะครับไปเล่นงานเหยื่อเบานะครับ หรือว่ารอกที่มันครอบคลุมมีสอง spool เนี่ย ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวเรื่องหนึ่งเลยนะครับ ที่ว่าทำราคามาแบบคุ้มนะครับ ประมาณนี้สำหรับใครที่หารอกใช้อยู่ได้ใช้ได้ทั้งมือใหม่และมือเก่านะครับ ตัวนี้อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับกับเจ้า LINL โฟร์ เวอร์ชันสามนะครับ เจ้า BOROS ครับจิ้มในตะกร้าได้ครับผมครับ